อ่านะครับก็สวัสดีนะครับนักเรียน ห้อง ห้าทับเก้า แล้วก็ ห้าทับสิบ ทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือในอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับ พบกับครูนะครับ ครูจักรพันธ์แซ่โคนะครับ ครูต๊อกก็คือจะรับผิดชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพสอง นะครับ ก็เจอครูหนึ่งเทอมนะครับ ซึ่งวิชากายวิทยาศาสตร์กายภาพสองเนี่ยนะครับ จะเรียนในเรื่องของใน part ของฟิสิกส์ นะครับ นี่พอพูดถึงฟิสิกส์ปุ๊บเป็นไงครับมสามเทอมหนึ่งใช่ไหมก็เจอคุณครู ชดาพรใช่ไหมครับคุณครู ปณพรใช่ไหมครับก็น่าจะเรียนนะครับ คุณครูแก้มใช่ไหมครับก็น่าจะเรียนกันมาอย่างเหนียวแน่นแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทอมนี้เนี่ยนะครับครึ่งครึ่งแรกเนี่ยนะครับ ก็คือหน่วยแรกที่ครูจะสอนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกก็คือบทแรกก็คือเริ่มเรื่องของการเคลื่อนที่กันเลย นะครับ การเคลื่อนที่ครั้งแรกเนี่ยนะครับ ทุกคนครับที่เข้ามาสามารถดาวน์โหลดชีตได้ในลิงก์นะครับครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Google Classroom นะครับอ่ะมา เขาบอกว่าการเคลื่อนที่นะครับ linear motion นะครับ เป็นบทแรกของเรื่องนี้ คือเมื่อวัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ครับ จะมีปริมาณที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเราจะศึกษากันในบทนี้เนี่ยนะครับ อันแรกก็คือนี่ฮะ ระยะทาง ขออนุญาตเสริมตัวแปรนิดนึงครับ เป็น s เฉยๆนะครับ อีกหนึ่งอันคือการการการกระจัดการกระจัดนะครับ ตัว s และมีหมวกข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันว่าคืออะไร ซึ่งถ้าคนจำได้มันคือบ่งบอกถึงปริมาณเวกเตอร์ใช่ไหมครับ ถัดมาคืออัตราเร็วครับ นี่ speed นะครับครูต้องให้เป็นตัว v นี่เป็นตัวแปรนะครับ ฟิสิกส์จะพูดถึงปริมาณและก็ตัวตัวแปรเสมอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแปรเนี่ยจะเข้าสู่สูตรสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับอ่ะถัดมาความเร็วครับ v แล้วก็มีหมวกข้างบนแสดงปริมาณเวกเตอร์ และสุดท้ายก็คือความเร่งนะครับตัว a ชึบใส่หมวกไปหน่อยนึง นะครับอ่ะมาดูนิยาม คำแรกครับระยะทางครูต๊อกบอกว่าให้เป็นตัว s เฉยๆนะครับ มันหมายถึง อันนี้ชีตครูจะเว้นว่างไว้นะ ลูกต้องจดเองนะ ระยะทางหมายถึงครับ เส้นทาง การเดินทาง ทั้งหมดนะครับ เส้นทางการเดินทางทั้งหมดนะครับ คิด ตลอด การ เดินทาง เอานะ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่จากนะครับ ไปทางขวา ห้า เมตรนะครับ ลงไปข้างล่าง สาม เมตรนะครับ ออกไปทางขวาอีก เจ็ด เมตรอย่างนี้นะครับ ถ้าถามระยะทางก็คือลูกต้องจับบวกกันหมดนะครับ s ก็คือเอา ห้า บวก สาม บวก เจ็ด นะครับ คิดเลขเก่งตอบเท่าไหร่ครับ สิบห้า เมตรอ่ะโอเค ระยะทางนะครับ ฟิสิกส์เน้นย้ำนะครับ ตลอดใส่หน่วยให้ครูต๊อกด้วยนะไปทางขวา ห้า เมตร ลงล่างนะครับ สาม เมตร ไปทางทิศใต้ หรือว่าเคลื่อนไปทางขวาอีก เจ็ด เมตรนะครับ ระยะทางคือคิดทั้งหมดนะครับ คิดทุกช่วงนะครับ ตลอดการเดินทางอ๋อเนาะเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ จะสังเกตเห็นว่าครูต๊อกเนี่ยใส่หน่วยไปให้เราแล้วนะครับ จริงๆหน่วยของระยะทางเนี่ยนะครับ มีหน่วยเป็น หน่วยเป็นนะครับ เมตรฟึบย่อโดยตัว m เล็กนะครับ m เล็กเป็นหน่วยนะครับนะ ไม่ใช่เพลงของอิสลิกนะครับ ถุยไม่ใช่นะเอานะ ตัดมาต่อครับ การกระจัดฟึบ S เป็นเวกเตอร์ นี่นะครับ S เป็นเวกเตอร์ การกระจัดคือระยะครับ จดเลยระยะจากจุดเริ่มต้นครับ ไปตำแหน่งสุดท้ายครับ ระยะนะครับ ที่เป็นเส้นตรงอ่ะ เพิ่มนิดนึง ระยะที่เป็นเส้นตรงนะครับ จากตำแหน่งเริ่มต้นครับ ถึงตำแหน่งสุดท้าย เพราะฉะนั้นครับ การกระจัดจะไม่สนใจสิ่งใดครับ คือให้เราลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเป็นพอ ตัวอย่างเช่น เหมือนเดิมครับ ไปทางขวา ห้า เมตรนะครับ ลงล่าง สาม เมตร ฝาอีก ขวานะครับ อีก เจ็ด เมตร การกระจัดครูต๊อกไม่สนใจสิ่งใดครับ ฟึบ นี่ลากจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ฟึบมานี่จุดสุดท้าย เอาเอียงขอโทษครับ จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายชึบ นี่ครับ เส้นสีแดงของครูต๊อกอันนี้แหละนะครับ ที่ไฮไลท์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือการกระจัด เพราะฉะนั้นการกระจัดจะเป็นเท่าไหร่ครูต๊อกก็จับไม้บรรทัดมาวัด สมมุติครับค่าที่อ่านได้นะครับ สมมุติตรงนี้เป็น สิบ เมตร ก็คือวัดจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายครับ โดยไม่สนใจว่ามันจะตัดหน้านะครับ ผ่านหน้าใครไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นครับการกระจัดก็มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ เหมือนกับระยะทางเลยนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะวัดเฉพาะจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเท่านั้น อันนี้คือการกระจัดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูยังไม่บอกพวกเราครับ คือคำว่าปริมาณทางฟิสิกส์เอานะ ปริมาณทางฟิสิกส์ที่เนี้ย ซึ่งหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับ แอบจดนิดนึงก่อน ระยะทางเป็นปริมาณนะครับ สเกลานะครับ ส่วนเนี่ยการกระจัดมันมีหมวกอยู่ข้างบนอยู่ครับ เป็นปริมาณเวก เวกอะไรครับ เวกเตอร์อ่าพอพูดถึงเวกเตอร์เวกเตอร์ก็คือขนมที่เรากินกรอบๆนะครับถุยนั่นมันแครกเกอร์นะครับนะเวกเตอร์คืออะไรครับ เวกเตอร์คือรถที่คล้ายๆแมคโครที่ใช้ในการขับใช่ไหมครับถุยนั่นมันแทรกเตอร์นะครับพอแล้วมั้งนะครับนะ <laughs> นะครับเวกเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปบอกกันอีกทีว่าเวกเตอร์เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะแบ่งออกเป็นสองปริมาณคือปริมาณสเกลาร์และปริมาณเวกเตอร์นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับเมื่อกี้พูดถึงความหมายของระยะทางแล้วก็การกระจัดไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างล่างเขาบอกว่าระยะทางเนี่ยนะครับมันจะขึ้นกับเส้นทางการเคลื่อนที่เนาะใช่ไหมครับส่วนการกระจัดจะไม่ขึ้นกับเส้นทางการเคลื่อนที่แต่จะขึ้นกับจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายครับ นะครับบอกเลยว่าไอ้เจ้าการกระจัดเนี่ยมันไม่ได้สนใจระหว่างทางนะครับมันไปดูกันที่ผลลัพธ์กันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับที่เรามาดูครับดังภาพดูตามชี้ไปเลยเนาะ เขาบอกว่าจากการเดินทางจากโรงเรียนไปบ้านเนี่ยนะครับโรงเรียนไปบ้านของพี่น้องสามคนนะครับก็คือ A B C ซึ่งเดินคนละเส้นทางกันนะครับมาดูคนแรกอ่ะ A ครับ นี่ครับ A เดินเป็นเส้นตรงนะครับก็คือคล้ายๆกับครูครับครูเนี่ยเป็นคนแบบไม่วอกแวกไปไหนนะครับก็คือเป็นเป็นคนเถนตรงไม่พูดอะไรวะเนี่ยนะครับอ่ะ A เดินเป็นเส้นตรงนะครับ B ครับโค้งๆครับนี่ครับอ่ะจากโรงเรียนไปบ้านนะครับส่วน C ครับนะครับยึกยักยึกยักอยู่นี่ C นะครับเป็นเส้นทางอยู่นะครับ เขาถามว่าระยะทางอ่ะคำแรกนะระยะทางอ่ะเขียนไว้ก่อนมันคือตัวแปร S นะครับ จาก A B C ครับมีระยะทางเท่ากันหรือไม่นะครับ หากไม่เท่ากันระยะทางของใครมากสุดนะครับและระยะทางของใครน้อยสุด อ่ะให้เวลาคิดครับสามวิครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกระยะทางครับระยะทางคือคิดเส้นทางการเดินทางทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับมันไม่เท่ากัน นี่ ครับติ๊งตองติ๊งตองไม่เท่ากันแต่ของใครมากสุดครับ มากสุดก็เนี่ยไอ้พวกหลายใจเนี่ยพวก C เนี่ยนะครับตรงเนี้ย S maximum นะครับระยะทางมากสุดก็คือ มากสุดนะครับตอบตัว C นะครับส่วนสั้นที่สุด ตัว A เนาะนะครับสั้นสุดก็คือ A นะครับ ลายมือเยี่ยมมาก อ่ะไปต่อเขาบอกว่าการกระจัด A B และ C ครับมีค่าเท่ากันหรือไม่การกระจัดวัดที่อะไรครับลูกจุดเริ่มต้น เริ่มนะครับ ถึงจุดสุดท้ายเป็นยังไงครับจุดเป็นจุดยังไงกัน เดียวกันเออไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะฉะนั้นการกระจัดเป็นยังไงกัน เท่ากันเพราะฉะนั้นการกระจัดเท่ากัน นะครับ แล้วก็ทั้งสามอันก็มีการกระจัดเท่ากันก็คือเป็นระยะเส้นตรงจากนะครับขออนุญาตลบนะก็คือเป็นระยะเส้นตรง นะครับการกระจัด เส้นตรงที่ลากจากจุด A มายังจุด นะครับสุดท้ายขอโทษครับจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย นะ และตรงนี้ครับดอกจันไว้สิบแปดดอก ระยะทางและการกระจัดจะเท่ากันเมื่อ เมื่ออะไรครับ เมื่อเขียนเลยครับวัตถุ เคลื่อนที่ เป็นเส้นตรง แบบ ไม่ ย้อนกลับ อ๋อนะ วัตถุเคลื่อนที่แบบเส้นตรงแบบไม่ย้อนกลับตัวอย่างเช่นนะครับครูต้องบอกว่าอ่ะ กอไก่เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาห้าเมตร อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ระยะทาง s เฉยๆเนาะขออนุญาตใช้ตัวแปรก็เท่ากับเท่าไหร่ห้าเมตรการกระจัดนะครับ ก็ต้องห้าเมตรด้วย แต่ถ้ากอไก่ครับไปถึงตรงนี้ ดันทะลึ่งย้อนกลับไปในทิศทางเดิมสองเมตรอ่ะตรงนี้เป็นระยะสองเมตร เอาเอาดีๆ ระยะทางของกอไก่ต้องเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกกับย้อนกลับอีกสองเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรห้าบวกกับสองก็เท่ากับเจ็ดเมตร แต่การกระจัดดูดีๆครับ การกระจัดของกอไก่คือ จุดเริ่มต้น ลากไปถึงจุดสุดท้ายมันคือสองจุดนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นครับระยะตรงนี้ครับตอบครูต๊อกดังๆให้ชื่นใจครับฮัลโหลลูกตอบ ฮัลโหล สามเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมถ้าเมื่อไรก็ตามเป็นเส้นตรงก็จริงแต่มีการย้อนกลับระยะทางและการกระจัดเป็นยังไงกัน ไม่เท่ากันมันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อนะครับเป็นเส้นตรงแล้วก็เคลื่อนที่แบบไม่ย้อนกลับนะครับโอเค เอาละนะครับเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับข้อแรกเขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งครับ นี่นะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะห้าเมตรนะครับจงหาระยะทางและการกระจัด ระยะทางนะครับ ฟึบ s เฉยๆนะครับตอบ ห้าเมตรใช่ไหมครับการกระจัด นะครับ S vector ตอบห้าเมตรแต่จริงครับการกระจัดครูต๊อกลืมพูดไปนิดนึงการกระจัดลูกต้องนิยามเพิ่มเติมอีกหนึ่งคำครับคือ มีทิศครับ ทิศทางนะครับ ตะวันออก ชึบ เอาอาจารย์ทิศมาจากไหนนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมครับเปิดหน้าชีตว่างขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งหน้าครับมา ฟึบ <coughs> นะครับอามาทีนี้ครับครูบอกไว้แล้วว่าข้างก่อนเนี่ยครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งเรื่องคือปริมาณ นะครับ ทางลิควิดถุยนะครับปริมาณทาง ฟิสิกส์นะครับอามา ชึบ มานะแน่นอนครับแบ่งออกเป็นปริมาณนะครับ อ่าไป ชึบ ชึบนะครับแบ่งออกเป็น นี่ สเกลา ฝั่งนี้คือเวกเตอร์นะครับ ชึบนะสเกลาและเวกเตอร์นะครับซึ่งแน่นอนครับข้อแรกครับ น่าจะพอจำกันได้หนึ่งครับสเกลาบอกแค่ ขนาดนะครับอย่างเดียวรู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นเวกเตอร์เป็นยังไงฮะบอกขนาด บวกกับ ทิศทางนะครับถึงจะเข้าใจ นะครับตัวอย่างเช่นครูบอกว่าอ่ะครูต๊อกเดินระยะทางเนี่ยนะครับได้ห้าเมตรอย่างนี้ถ้าใช้คำว่าระยะทางเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกแค่ขนาดอย่างเดียวเข้าใจ แต่ถ้าบอกว่าครูต๊อกเดินจากนะครับบ้านไปยังร้านค้าเป็นการกระจัดห้าเมตรต้องบอกทิศด้วย เพราะเพราะปริมาณเวกเตอร์เขานิยามเพิ่มไปว่าต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแยกอีกทีว่าฝั่งไหนเป็นเวกเตอร์ฝั่งไหนเป็นสเกลาร์นะครับอ่ะไปดูต่อครับ <coughs> บอกแค่ขนาดอย่างเดียวเข้าใจ นะครับอ่ะ และส่วนมากครับไปดูตัวอย่างกันเลยว่าปริมาณสเกลาร์เนี่ยนะครับได้แก่อะไรบ้าง นะครับบอกแค่ขนาดอย่างเดียวตัวอย่างเช่นอะไรครับ อ่าระยะทางสอนไปแล้วระยะทาง อัตราเร็วนะฮะตัวนี้ก็อยู่ในฝั่งของสเกลาร์นะครับความเร็ว นะครับอยู่ในฝั่งของสเกลาร์นะอ่าถ้าในส่วนของนะครับ ส่วนของฝั่ง เวกเตอร์กันบ้างนะครับเวกเตอร์เนี่ยแน่นอนครับต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางตัวอย่างที่สำคัญของมันก็คือที่พูดไปแล้วก็คือการกระจัด นะครับ การกระจัดความเร็วนะครับพวกตระกูลความความทั้งหลายความเร็วความเร่งพวกนี้นะครับ ความเร่งอ่าพวกนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ อ่ะเวลาเป็นเวกเตอร์หรือสเกลาร์ครับ เวลาเป็น เป็น เป็นสเกลาร์นะไม่เคยมีใครบอกนะครับเฮ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วครูต๊อกนะครับ จะสามทุ่มครึ่งมีทิศไปทางซ้ายอย่างนี้ถุยนะครับไม่ต้องบอกนะครับ อ่าอุณหภูมิเป็นเวกเตอร์หรือสเกลาร์ อุณหภูมิก็เป็น สเกลาร์ นี่นะครับ แล้ว แรงแรง แรงเป็นเวกเตอร์นะครับแรงต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่เรารู้เลยครับว่าปริมาณนั้นเป็นเวกเตอร์ก็คือมันจะมีตัวหมวกหมวก ขีดไว้ข้างบน ความเร่งก็เป็นตัว A ข้างบนการกระจัดก็เป็น S เวกเตอร์ความเร็วก็มีหมวกอยู่ข้างบน นะครับจริงๆเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะลากตรงแล้วก็ชึบเข้าไป นะครับอ่ะใส่ไปนะครับอาจจะเป็นตัว F ก็ได้นะครับเป็น แรงนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะครับสเกลาร์บอกแค่ขนาดก็ นะครับไม่ต้อง เฮ้ย เฮ้ย อะไรของครูเนี่ย ขออภัยครับนะครับ นะ ฟึบนะครับ ความเร็วไปอยู่ด้านนี้เนาะนะครับ อ่า อัตราเร็วนะครับ เวลาตัว t อุณหภูมินะครับ ก็เป็น t ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น t เล็กก็ได้ แล้วแต่นะครับ ในแต่ละเรื่อง เอาล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปริมาณนะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ ให้ลูกบอกทิศทางด้วย ย้อนกลับมาครับ ฟึบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูต้องตอบทิศตะวันออกเนาะ อ่ะ นี่ไปทำเองนะครับ อ่ะ ครูขอดูข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่า เมื่อเคลื่อนวัตถุครับจาก A ไปยัง B นะครับ และต่อไปยัง C ตามเส้นทางดังรูป จงหาระยะทางและการกระจัด โอ้ ข้อนี้กากมากนะครับ S เท่ากับนะครับ จับบวกกันเลยระยะทางคิดทั้งหมดก็คือ สี่ บวกกับ สาม ครับ ฮัลโหลครับ ตอบดังๆ ตอบ ตอบ ปรากฏว่าคนที่นั่งดูทางบ้านครับ ไม่มีใครตอบสักคนหนึ่งนะครับ จดตามก็ไม่จด อ่ะ ข้อนี้ครูให้ไปทำเองนะ อ่ะ ทำเองนะครับ คือของครูเนี่ยนะครับ ถามว่ามีการส่งชีตไหมเนี่ย เดี๋ยวอาจจะให้ส่งชีตกันสักทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูขอคิดอีกนิดนึงก่อนนะครับ แต่ถ้าเปิดเทอมครับ ถ้าลูกเรียนตรงนี้มาแล้วเนี่ย บอกเลยครับ คาบแรกของครูเนี่ย ลูกนั่งยิ้มได้เลยครับ ลูกก็แบบนั่งยิ้มอะไรไปได้เลย ก็เพราะลูกมีชีต มีชิ้นงานหมดแล้ว ครูก็แค่ทวนให้คร่าวๆไปอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ส่วนการกระจัดนะครับ S vector การกระจัดก็คือให้ลากจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย เอาละ ทีนี้ครับ เห็นรูปสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมานึกถึงอะไรลูก ปึ๊บไป อ่ะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากเมื่อก่อนครับ เขาบอกด้านนี้ก็คือด้าน C ซึ่ง C กำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบอันนี้กูต้องให้เป็นด้าน A ก็ได้ ด้านนี้เป็นด้าน B ก็ได้ อ่ะ A กำลังสองบวก B กำลังสอง หลายๆคนแอบทดในใจแล้ว ด้านนี้สี่ ด้านนี้สาม ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่ไหม อ่ะ บางคนบอกว่าห้า แต่ว่าทำไมมันถึงเป็นห้า มาลองดูกันนะ ฝั่งนี้ก็เป็น A กำลังสองก็เป็น สี่กำลังสองบวกกับ B กำลังสองคือสามกำลังสอง หลายๆคนเริ่มอาจารย์พอผมเห็นยกกำลังปุ๊บเนี่ยผมแบบอยากจะร้องไห้นะครับ อ่ะ สิบหกบวกกับเก้าเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า เอาทีนี้ครูต๊อกได้สมการว่าอะไรนะ c กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า c เดียวลูก จับถอดอะไรครับ ถอดรูทใช่ไหมรูทยี่สิบห้าตอบอะไรคูณกันได้ เอาเอาให้ให้ละเอียดนิดนึงก็คือห้าคูณห้าใช่ไหมครับ ได้ยี่สิบห้า ถ้าในรูทมันเหมือนกันเนี่ยดึงออกมาตัวหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือห้าเมตร โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นการกระจัดของครูต๊อกข้อนี้ครับ ตอบห้าเมตร และแน่นอนครับ มันมีทิศทางทิ่มลงไปข้างล่างแบบเฉียงๆอย่างนี้ครับ นะ ตอบทิศเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทิศเนี่ยลูกสามารถเขียนได้ว่าทิศนะครับอ่าอย่างนี้ตามเวกเตอร์ ซึ่งมันต้องมีทิศทางเดียวกันกับนั้นนะแต่ว่าคือ เขาจะไม่ค่อยนิยมนะครับ ก็จะแบบ ให้ตามหลักสากลใช่ไหมครับฟึบฟึบนี่ขึ้นนะครับ ทางทิศเหนือใช่ไหมเนี่ย E ออกนะครับ west นะ อ่า south นะครับ south side นะครับ ทู พี south side เด็กใต้ และรูปของเรามันเฉียงมาทางอันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นทิศอะไร ตะวันออกเฉียง เฉียงใต้ เด็กใต้นะเด็กใต้นะครับอ่ะทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ เอาเนาะนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โอเค ข้อนี้ไปทำเองนะครับ สบายนะครับ อ่าไปต่อ